สวัสดีครับ เรามาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitkub Coin อีกเช่นเคยนะครับ เราได้พูดข้างต้นแล้วนะครับว่า Bitkub Coin เนี่ยเป็นเหรียญใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ต้องใช้ระยะเวลา สักระยะหนึ่งนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับในเหรียญนี้นะครับว่าเป็นเหรียญที่ เขามีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ และก็เป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะครับ ตั้งแต่ โครงการตุกๆแล้วนะครับ ก็ทำให้ราคาของ Bitkub นะครับ Coin ตัวนี้นะครับ ปรับตัวมาอยู่ที่ 26 บาทนะครับ จากต่ำไปถึงประมาณ 15 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยคือ 10 กว่าบาทนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะ 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ข่าวการขึ้นการลงโปรเจกต์ใหม่นะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือควรจะเข้าเทรดตอนไหนนะครับ ใครอยากจะเข้าเทรดในเหรียญนี้นะครับ ควรเข้าซื้อตอนไหน ควรขายตอนไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเลยดอยมาแล้วนะครับ และก็ได้กำไรด้วยนะครับสำหรับเหรียญเนี้ยนะครับ ได้กำไรมาค่อนข้างมากเลยนะครับ <laughs> ก็ ราคาเหรียญ Bitkub Coin นะครับ พุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง MVP เนี่ยเตรียมเปิดตัว MVP Coin นะครับบน Bitkub Chain นะครับ MVP Coin คืออะไรนะครับ เราก็ต้อง ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่า MVP Coin เนี่ยนะครับ มันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ ชื่อว่าบมจ.นะครับ MVision นะครับ หรือ MVP นะครับ ก็ได้ประกาศว่าพวกเขาเนี่ยกำลังออกเหรียญ MVP Coin บนเครือข่ายของ Bitkub Chain นะครับ MVP Coin เนี่ยเป็น Utility นะครับ Token ที่เปลี่ยนจากระบบคูปองของบริษัทมาเป็นบล็อกเชนนะครับ เพื่อใช้ บริการของบริษัท 8 ประเภทด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะมี MVP Caravan นะครับ EV Bike นะครับ น่าจะเป็นตัวธุรกิจ นะครับ MV นะครับ Caravan เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับธุรกิจ แต่ EV Bike เนี่ยพอรู้นะครับ <laughs> ก็คือว่า ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ จักรยานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ซุปนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้ก็กันว่าซุป SUP นะครับ MTB Movie ตัวนี้เรื่องเกี่ยวกับหนังนะครับ แล้วก็ Pre Wedding นะครับ คอนเสิร์ตนะครับ เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเพื่อทำไอเกี่ยวกับ การจัดเรื่องเกี่ยวกับงานแต่งงานนะครับ ฉะนั้นงานแต่งงานเนี่ยมันก็จะมี การ จัดคอนเสิร์ตด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์คอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ Food Beverage นะครับอันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมเรื่องอาหารนะครับ ก็เขาเนี่ยจะให้คูปองนะครับบริษัทเนี่ยนะครับเพื่อจะให้บริษัทเนี่ยเขาไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกต่างๆแต่มันผมว่าตรงนี้มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับผมไปดูข่าวกันต่อไปนะครับ MVP ได้ออกเหรียญ MVP Coin มาทั้งสิ้น 1,000 ล้านเหรียญนะครับโดยจะเปิดทำการ AirDrop นะครับในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะครับและเสนอขายเหรียญนะครับที่ 7 พฤษภาคม ปี 2564 นะครับ ในราคาเหรียญละ 30 สตางค์นะครับซึ่งจะเข้าทำการ ซื้อขายบนแพลตฟอร์มเหรียญดิจิตอลของ Bitkub บนกระดานเทรดต่างประเทศนะครับก็คือว่า Bitkub เนี่ยพยายามจะไป Go Inter แล้วนะครับก็ในไทยไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับ จะไป Go Inter ก็ต้องวัดใจกันนะครับก็ วัดใจ คุณท็อป นะครับว่าพอสมควรเลยแต่ผมว่าไปได้นะครับแต่ว่ามันจะปังไหมมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับ โดยหลังจากการประกาศนะครับ ข่าวเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปนะครับ ราคาของเหรียญ Bitkub เนี่ยก็ดีดพุ่งมานะครับจากจุดต่ำสุด 21.39 นะครับในช่วงเมื่อวานนะครับที่มันปรับตัวลงไปมันขึ้นมา26 บาทกว่านิดเดียวเองนะครับครั้งเดียวนะครับและแตะจุดสูงสุดที่ก็ประมาณ 24.79 นะครับแต่จริงๆเนี่ยประมาณ 26 นะครับที่ผมดูจาก แหล่งข่าวต่างๆนะครับ ดูจากกระดานเทรดของ Bitkub นะครับผมดูในตอนช่วงประมาณใกล้เที่ยงคืนละครับราคาประมาณนี้นะครับสูงสุดคือ 26 นะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นรอบของมันนะครับที่ราคาปรับตัวขึ้นสูงสุดนะ 24.79 นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงด้านเหรียญของ Bitkub Coin เท่านั้นนะครับแต่ได้ผลกระทบเชิงบวกจากข่าวการประกาศนะครับโดยเราจะเห็นว่าหุ้น M Vision PCL นะครับของบริษัท Vision ก็ได้ดีดตัวพุ่งขึ้น ชน Ceiling นะครับแตะที่ 2.56 บาทเช่นเดียวกันนะครับคิดเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นกว่า 29.95% โดยเปิดตลาดมาที่ 1.97 บาทนะครับก่อนที่จะแตะ พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดที่ 2.56 บาทนี้ก็ดูข้อมูลได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ เล่นเหรียญใน Bitkub Coin นะครับณเวลาตอนประมาณตี 2ที่ผมได้ พูดถึงตอนนี้นะครับราคาของ Bitkub Coin นะครับก็ สูงสุดเนี่ย 28.99 แล้วนะครับ แล้วราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 22.51 นะครับ และในตอนสุดท้ายนะครับ เรา ใครที่สนใจในเหรียญนี้นะครับ เราก็ไปฟังการวิเคราะห์กันนะว่าเหรียญนี้ควรจะเข้าซื้อเมื่อเท่าไหร่นะครับ จากสถิติครั้งที่แล้วเนี่ยมันตกไปประมาณสัก15 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดน้อยกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อใครจะขายตอนนี้ห้ามซื้อในราคานี้นะครับ อยู่ที่20ช่วง 20อะครับ ห้ามเข้าซื้อราคานี้นะครับ ให้ไปตั้งออปชั่นซื้อนะครับ ในราคาที่ถูกนะครับ ประมาณสัก หลัก10อะนะครับ หลักประมาณหลัก10นะครับ ก็ ช่วงที่10นะครับ ถึง19เนี่ย สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ และผมเชื่อว่าราคาเนี่ยมันจะปรับตัวอยู่ที่ไม่เกิน30 บาทนะครับ ในช่วงไตรมาสนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครจะเล่นราคาเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย ของไอเหรียญ Bitkub Coin เนี่ยนะครับ มันไม่น่าจะขึ้นไปเกินกว่า30 บาทแหละนะครับดังนั้นถ้าเกิดเข้าซื้อให้ปลอดภัยคือ10 กว่าบาทนะครับ ถ้ามันไม่ลงไปกว่า10 กว่าบาทก็อย่าไปเล่นนะครับ ก็เล่นตอนราคาถูกนะครับ ราคา20 กว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดคุณซื้อคุณจะขึ้นดอยนะครับ ก็อันเนี้ยนะครับ ผมก็เป็นบทเรียนของผมเหมือนกันนะครับ ผมซื้อตอนราคาเนี่ยมันปรับตกลงมาประมาณ 20 ต้นๆนะครับ แล้วก็ในราคาในวันนี้มันประมาณ 28.9 บาทนะครับซึ่งผมก็ได้กำไรนะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเหรียญเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ได้บวกอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเหรียญที่น่าเล่นนะครับ ในตอนช่วงของคริปโตขาลง เพราะเหรียญอื่นๆนะครับ ใน กระดานเทรดนะครับ ลงเฮี้ยนหมดเลยนะครับ สีแดง หมดเลยนะครับฉะนั้นเหรียญ Bitkub Coin ก็ยังเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งขณะนี้ที่ผมดูอยู่นะครับ ที่มันยัง ราคามันยังดีอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญที่ดีก็จะมีเหรียญUSDT นะครับ ที่เป็น stable coin นี่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหรียญ JFIN นะครับ ผมขอเรียก JFIN เนาะนะครับ แล้วก็มีเหรียญ DAI USDC ไอ้พวกนี้ stable coin ทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหรียญ Bitkub เป็น stable coin หรือเปล่านะครับ แต่คงไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น ระบบเหรียญนะครับ กึ่งกึ่ง altcoin นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าเล่นนะครับ ปลอดภัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Bitkub Coin ตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาให้กำลังใจเรามาก ยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง เราจะมีการ ติดตามข่าวนะครับ กันตลอดทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็แทบทุกวัน ขอบคุณข้อมูลตรงนี้นะครับ จาก Bitkub นะครับใน paper ของ Bitkub แล้วก็ข้อมูลจาก Siamblockchain นะครับก็เราได้ดูตารางแล้วสำหรับใครที่อยากลองเข้ามาในตัวนี้นะครับก็ผมบอกข้างต้นแล้วว่าควรจะซื้อเท่าไหร่นะครับประมาณนั้น นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะครับถ้าเกิดซื้อในราคาไหนก็ไม่ต้องฟังผมและเชื่ออย่างเต็มร้อยนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มีสิทธิ์ผิดพลาดได้เพียงแต่เป็นคำแนะนำนะครับจากประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเพราะเหรียญนี้อายุมันไม่มากนะครับแล้วก็ ต้องใช้เวลาในการศึกษาและทำความเข้าใจ พอสมควรครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ใครที่ติดตามนะครับเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับ เรามี4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มนะครับ Line กลุ่มเราชื่อกลุ่ม Cryptocurrency Community นะครับหาเราได้ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับหรือแถบชุมชนหาไม่เจอเข้ามาทักที่ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับหรือทาง Facebook ก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ